ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับ กริดไฮอินเวอร์เตอร์ รุ่น หนึ่งพัน วัตต์ ตัวนี้เป็นของลูกค้าเก่าจากจังหวัดจันทบุรี ลูกค้าเคยส่งมาซ่อม ถ้าจำไม่ผิดเมื่อน่าจะเมื่อประมาณธันวาคมปีที่แล้ว นะครับ ครั้งนี้ส่งมาซ่อมด้วยอาการเปิดไม่ติดนะครับ ลูกค้ามีโน้ตมาบอกว่าฟ้าลง ฟ้าลงใกล้ๆบ้าน เครื่องเปิดไม่ติด ลูกค้าได้ลองแกะเครื่องดูแล้ว ฟิวไม่ขาดนะ น่าจะเป็นฟิวทางฝั่ง เอ ซี ไม่ขาดนะครับ ผมตรวจเช็คในเบื้องต้นเนี่ยลองจ่ายไฟเข้าที่ตัวเครื่องนะ ไฟ ดี ซี นะครับ พอจ่ายไฟเข้าเครื่อง อ่าสังเกตว่า กระแส ผม limit ไว้ สาม แอมป์เนี่ย กระแสมันไหลที่ สาม แอมป์เลยนะครับ ก็แสดงว่าตัวเครื่องมีการช็อต อยู่ทางฝั่ง ดี ซี อ่าทางฝั่ง ดี ซี นะครับ มีการช็อตอยู่ก็จะเป็นในส่วนของ ดี ซี to ดี ซี Converter นะครับ น่าจะมี MOSFET ช็อต อ่า ไม่รู้ว่าจะเกิดจากฟ้าลงหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ลูกค้าแจ้งว่าฟ้าลงแล้วก็มีอาการอาการนี้นะฮะ เปิดไม่ติด ก็เดี๋ยว ทำการแกะตรวจเช็คดูนะครับ ครับที่ลูกค้าบอกว่าฟิวไม่ขาดน่าจะเป็นฟิวทางฝั่ง ดี ซี เพราะว่าฟิว เอ ซี อยู่ตรงเนี้ยนะครับ ผมเช็คแล้วฟิวขาดแล้วก็มีรอยช็อต อ่ามีรอย arc รอย spark อ่าบริเวณนี้ด้วย ก็ มัน ไม่มั่นใจนะเครื่องนี้มีรอยแก้ไขบริเวณ opto อ่า ลูกค้าเคยส่งมาซ่อมกับผมนะ แต่ว่า ไม่มั่นใจว่า หลังจากนั้นเอาไปทำ ที่อื่นมาด้วยหรือเปล่า เพราะว่าบริเวณ opto มัน มันเหมือนเบี้ยวๆนะครับ แล้วก็อันนี้ลูกค้าถอด มีการถอดตัวบอร์ดออกมาแล้วเนาะ ก็น่าจะมีการถอดบอร์ดออกมา ตรวจเช็คหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะแต่ว่าเนี่ยมันมีรอย spark เห็นไหมครับ ลายพงลายปิ้นเห็นไหมฮะ อันนี้น่าจะ น่าจะโดนฟ้าลงจริงๆนะ อันนี้อาจจะเสียหายหนักเลยนะนะครับ ก็ยังไม่รู้นะ เพราะว่ามันมันอันนี้ทางฝั่ง เอ ซี นะครับ ก็ฟิวขาดเหมือนกัน ยังไม่ได้เช็ค MOSFET ว่า MOSFET มีช็อตหรือเปล่านะนะครับ ก็เอาเครื่องอ่าผ่านการถอดมาแล้วเนี่ยตัวบอร์ดเพราะว่าตัวประกับหลวมหมด แล้วก็ทางฝั่ง ดี ซี เนี่ยมีการช็อตด้วยนะฮะอ่า มีการถอดมาเพราะว่าไอตัว sink เนี่ยมันไม่เข้าอยู่ในร่องมัน ก็เดี๋ยวต้องถอด บอร์ดออกมาทำการตรวจเช็คดูว่าเสียหายเยอะหรือเปล่าฟ้าลงมีโอกาสที่ จะเสียหายเยอะนะครับเพราะว่าอ่า มันมีแรงดัน จากฟ้าผ่านะฟ้าฟ้าฟ้าแลบฟ้าผ่าเนี่ยมีแรงดันสูง ก็อาจจะทำให้อุปกรณ์เสียหายหลายส่วนอ่ะเดี๋ยวต้องลองเช็คดูก่อนนะครับ ถอดตัวบอร์ดออกมาตรวจเช็คมี MOSFET ช็อต ได้ทำการถอด MOSFET ตัวที่ช็อตออกมาแล้วนะครับในตำแหน่งนี้ แล้วก็ลองจ่ายไฟเข้าที่ตัวเครื่อง อ่า ทดลองเปิดเครื่องนะครับอ่าเครื่องเปิดติด แต่ว่าไฟค้างทั้งสองดวงเลย ไฟเขียวไฟแดงค้างทั้งสองดวงพัดลมหมุน ตั้งแต่เปิดสวิตช์เลย นะครับ เอ็ม ซี ยู ร้อน นี่นะเดี๋ยว ยิงวัดอุณหภูมิให้ดู เห็นไหมครับ ไมโครคอนโทรลเลอร์ ร้อนขึ้นเรื่อยๆ นี่ครับห้าสิบองศาห้าสิบห้า ก็อาการนี้ไปต่อ ไม่ได้นะครับ เพราะว่าไมโครคอนโทรลเลอร์เสียอ่าตอนนี้ไฟดับมาแล้วแต่พัดลมยังหมุนอยู่นะฮะ ไมโครคอนโทรลเลอร์ร้อนจี๋เลย ไมโครคอนโทรลเลอร์เสียแล้ว เพราะว่าฟ้าลงอย่างที่ผมบอกนะครับ มันเสียได้ หลายอย่าง นะฮะเสียได้หลายอย่างเสียได้หลายจุด สามารถเสียได้ทั้งบอร์ดนะฮะเพราะว่า แรงดันไฟฟ้า จากฟ้าผ่าเนี่ยมันสูง หลายพันโวลต์นะครับ ก็เมื่อมัน surge เข้ามาเนี่ย มีโอกาสเสียได้หมดนะ ทานอ่า MOSFET ทรานซิสเตอร์ ไอ ซี ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม อะไรพวกนี้นะครับแต่ตัวเนี้ย เอ็ม ซี ยู เสียก็ อย่างอื่นเราก็ไม่ต้องซ่อมเพราะว่า ถึงแม้เปลี่ยนอะไรตัวอื่นไป เครื่องก็กลับไปใช้งานไม่ได้เพราะว่าไมโครคอนโทรลเลอร์เสีย นะครับ ไมโครคอนโทรลเลอร์เสียอะไรมีขายเยอะแยะ อ่ะตัวตัวชิป ไอ ซี มันเนี่ย นะครับแต่ว่าไม่มีโปรแกรมที่จะเขียนลงไป อันนี้คือปัญหานะครับ ก็ไม่สามารถซ่อมได้ครับตัวนี้ไม่สามารถ ไปต่อได้นะครับก็ มาได้เท่านี้นะครับ ต้องระวังนะฮะมีหลายๆคน ที่ เวลาฝนตกฟ้าร้องนะครับอุปกรณ์พวกอินเวอร์เตอร์ กริดไทร์อินเวอร์เตอร์ โดนฟ้าลงคือไม่ได้โดนลงที่ตรงๆแต่ว่ามีฟ้าลงใกล้ๆระยะห่าง ร้อยสองร้อยเมตรอย่างเงี้ยนะฮะมันมีการเหนี่ยวนำกระแสไฟฟ้าแรงดันสูงเข้ามาตามตามระบบไฟบ้านอะไรเนี้ยนะครับทำให้ อุปกรณ์พวกนี้เสียหายได้ต้องระมัดระวังเวลาฝนตกฟ้าร้องก็ ต้องปิดเครื่อง ตัดเบรกเกอร์นะครับทั้งแผง ทั้ง ไฟฟ้านะครับก็จะพอช่วยได้ อ่ะก็โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนื้อหาในคลิป ผิดพลาดประการใดขออภัย พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ